คุณผู้ชมครับมีโครงการดีๆมาฝากกันนะครับ โครงการนี้คือโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์ตรวจวัดสายตาประกอบแว่นให้กับผู้สูงวัยในจังหวัดสระบุรีครับ โดยห้างแว่นท็อปเจริญร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย พร้อมผู้เชี่ยวชาญด้านสายตา และเครื่องมืออันทันสมัยจากแว่นท็อปเจริญ ลงพื้นที่ตรวจวัดสายตา ตรวจรักษาสุขภาพดวงตา และประกอบแว่นใหม่ที่ถูกต้องตรงตามค่าสายตา ให้แก่ผู้สูงวัยในพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศนะครับ โดยในครั้งนี้มีผู้สูงวัยในจังหวัดสระบุรีเข้ารับบริการเป็นจำนวนมาก ภายในงานยังได้รับเกียรติจากทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ทั้งนี้ครับโครงการจะเดินหน้าสานต่อไปในอนาคต เพื่อสนองพระราชประสงค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อให้ผู้สูงวัยนั้นมีสุขภาพดวงตาที่ดี และสามารถประกอบเลี้ยงชีพ ดูแลตัวเองและบุตรหลานได้ ซึ่งท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารรวมถึงรายละเอียดของกิจกรรมได้ ที่ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ท็อปเจริญ ออปติคอล ออฟฟิเชียล นะครับ ตามนี้เลยฮะ